สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะรัตมณีกังวานไกลเช่นเคยนะคะกลับมาพบกับท่านผู้ชมแน่นอนที่สุดค่ะวันนี้เรามีเรื่องราวที่จะแนะนำอยู่ด้วยกันหลายสถานที่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวัดต่างๆที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นได้ไปทำหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีแต่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนั้นติดตามได้ตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ
การที่จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญมั่นคงสืบไปนั้นจำเป็นจะต้องอาศัยการส่งเสริมสนับสนุนจากทุกภาคส่วนทั้งจากพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาในการศึกษาและปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันถือเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนารวมทั้งการพัฒนาวัดถาวรวัตถุต่างๆเพื่อให้วัดมีความพร้อมในการเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเช่นเดียวกันกับวัดหุบผาสวรรค์ที่ตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นวัดที่เพิ่งจัดสร้างมาเพียงไม่กี่ปีจากเดิมที่มีเพียงแค่เพิงไม้เก่าที่ใช้เป็นที่พำนักสงฆ์เพียงหนึ่งหลังปัจจุบันได้พัฒนาไปอย่างมากโดยขณะนี้กำลังมีการจัดสร้างอุโบสถขึ้นเพื่อให้เกิดความพร้อมและความสมบูรณ์ของการเป็นวัดและได้มีการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาโดยมีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารเป็นประธานพิธีวางศิลาฤกษ์พร้อมด้วยสมเด็จพระธีรยานมุนีวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารและพระธรรมธีรราชมหามุนีหรือท่านเจ้าคุณเที่ยงเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารเป็นประธานดำเนินงานจากสภาพบรรยากาศแห่งความร่มรื่นความเงียบสงบที่สัมผัสได้รวมถึงหลักและแนวคิดในการออกแบบการสร้างวัดเชื่อว่าต่อไปวัดหุบผาสวรรค์แห่งนี้น่าจะเป็นศูนย์รวมของความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไปไม่เฉพาะชาวจังหวัดราชบุรีอย่างแน่นอนนะครับ
ครับนัยยะของการออกแบบวัดหุบผาสวรรค์เนี่ยเราตั้งใจสืบสานปณิธานของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีดังนั้นการออกแบบเนี่ยเราจะยึด ความเป็นพื้นที่สีเขียวรักษาธรรมชาติเอาไว้โดยจะเป็นวัดตัวอย่าง ที่จะออกแบบรุ่นใหม่ในลักษณะสไตล์โมเดิร์น โดยผสมกับร่วมสมัยนะครับ จะไม่มีอะไรที่มันวิจิตร วิสลามากแต่ว่าจะเป็นเรื่องของทันสมัยเป็นเรื่องการใช้วัสดุรุ่นใหม่ๆจะให้เป็นแบบตัวอย่างและเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีครับ
ผมวัชนนท์นวอิสรลักษณ์ ประธานมูลนิธิรัฐประชาซึ่งเป็น เป็นผู้ดำเนินการจัดงานครั้งนี้ก็อยากให้ สาธารณชนทั้งหลายนะครับมาช่วยกันทำบุญก่อสร้างพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองครับผม
การพัฒนาเสนาสนะต่างๆของวัดโดยทั่วไปจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยทั้งความศรัทธาและก็การมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่และพุทธศาสนิกชนทั่วไปเช่นเดียวกันกับที่วัดหุบผาสวรรค์แห่งนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระธรรมธีรราชมหามุนีหรือท่านเจ้าคุณเที่ยงเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารในการจัดสร้างพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นระฆังคู่โดยมอบให้มูลนิธิรัฐประชาเพื่อหารายได้สมทบทุนในการก่อสร้างวัดแห่งนี้ให้สำเร็จลุล่วงต่อไปนะครับ
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของรายการส่องธรรมวันนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าสิ่งดีๆที่เรานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้จะมีคุณค่าค่ะ และอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านในฐานะของชาวพุทธได้ใช้วันหยุดอย่างมีคุณค่า ไม่ว่าจะเรื่องของการไปท่องเที่ยวตามวัดต่างๆ ตลอดจนการที่ได้มีโอกาสไปศึกษาธรรมะตามแนวทางที่รายการส่องธรรมนำเสนอนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ รัตมณีกังวานไกลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ